อาตมาภาพในนามของพระภิกษุสามเณรก็ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาและในกุศลทานของท่านทั้งหลาย และจะได้หยิบยกเอาธรรมะมากล่าวให้ได้ฟังกันสักเล็กน้อย ธรรมะที่จะกล่าวในวันนี้ คือเรื่องอภิณหปัจจเวกขณะ คือสิ่งที่เราท่านทั้งหลายเนี่ยพึงพิจารณากันอยู่เนืองๆ มีอยู่ 5 ข้อ 5 ประการด้วยกันได้แก่ 1. ทำกรรมให้สบาย 2. สิ่งสุดท้ายคือการพลัดพราก 3. มัจจุราชไม่รับสินบนจากใคร 4. มีพยาธิคอยชอนไช และ 5. รู้ว่าวัยจะต้องร่วงโรย ธรรมะข้อที่ 1 นั้นคือทำกรรมให้สบาย ทำกรรมให้สบายในที่นี้หมายถึงทำกรรมที่ไม่ก่อให้เกิดโทษ และไม่สร้างความเดือดร้อนใจให้แก่ตนในภายหลัง เรียกว่าทำกรรมดี หรือจะบอกว่าตั้งตนอยู่ในคุณงามความดีก็ว่าได้ ข้อที่ 2 คือสิ่งสุดท้ายคือการพลัดพราก หมายถึงว่าเราท่านทั้งหลายเนี่ยเกิดมาพบโลกใบนี้ ไม่ใช่โลกเกิดมาพบเรา ในขณะที่เราท่านทั้งหลาย เกิดดับอยู่นับไม่ถ้วน โลกนี้ก็ยังหมุนวนไปอยู่อย่างนั้น สุดท้ายเราท่านทั้งหลายก็ต้องพลัดพรากจากกันไป ไม่ว่าจะเกิดมาพบกันในที่ใดก็ตาม บางคน พบกันเพื่อลาจาก บางคนจากไปแล้วก็ได้กลับมาพบกันอีก แต่ไม่ใช่ทุกคนที่พบกันแล้ว จะได้ที่พบกันแล้วจากกันไปเนี่ยจะได้กลับมาพบกันอีก เพราะฉะนั้นในตอนนี้เนี่ยหากว่าตอนนี้เรายังมีชีวิตอยู่มีบุญมีวาสนาได้มาพบกันแล้ว สักครั้งหนึ่งในชีวิตขอให้เราท่านทั้งหลาย ได้ร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศล เพื่อเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการ ไปสู่ภพภูมิที่ดีในต่อไป ประการที่ 3 มัจจุราชไม่รับสินบนจากใคร คือไม่ว่าจะยากดีมีจนอย่างไรสุดท้ายคนเราก็ต้องตายเหมือนกัน ไม่ว่าเงิน 10 ล้าน 20 ล้านเนี่ยก็ไม่สามารถซื้อชีวิตนิรันดร์ได้ อาจจะทำได้เพียงแค่ยื้อชีวิตให้ เราอีกสักหน่อยหนึ่งก็เท่านั้น สุดท้ายเมื่อความตายมาถึง เราท่านทั้งหลายก็ต้องละทรัพย์สมบัติ และบ่ายหน้าไปสู่ความตายกันทั้งนั้น ข้อที่ 4 มีพยาธิคอยชอนไช พยาธิในที่นี้หมายถึงโรคภัยไข้เจ็บ คือร่างกายของเราท่านทั้งหลายเป็นรังของโรคหลายร้อยหลายพัน ไม่ว่าเราท่านทั้งหลายเนี่ย จะเป็นคนรวยหรือว่าเป็นคนจนสุดท้าย เมื่อโรคภัยไข้เจ็บมาเยือนเนี่ย เราท่านทั้งหลายก็มีสถานะเท่ากัน คือเป็นผู้มีทุกข์ สุดท้ายแล้วแม้ญาติพี่น้องของเราทั้งหลายเนี่ย จะกรุณาเรามากแค่ไหนทำความกรุณาคือสงสารเรามากแค่ไหนสุดท้ายเขาก็ทำได้เพียงแค่ให้กำลังใจ เราก็เท่านั้นไม่สามารถรับทุกข์รับเวทนาแทนเราได้ เรียกว่า สิ่งนี้นะเรียกว่าสัตว์ทั้งหลายเนี่ยมีกรรมเป็นของของตนคือ เราทำกรรมใดไว้เราก็ต้องรับสิ่งนั้นเองเนี่ยเรียกว่ามีพยาธิคอยชอนชัยอยู่ตลอดเวลาร่างกายของเราเนี่ยไม่แข็งแรงอ่อนแอ และ5ข้อสุดท้ายรู้ว่าวัยจะต้องร่วงโรย คือเราใช้ปัจจัย4ในแต่ละวันเนี่ยมีข้าวน้ำเป็นต้น ก็เพียงเพื่อยังอัตภาพให้เป็นไป สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงภาพลวงตา ไม่สามารถจะติดตามเราไปได้ แม้แต่ร่างกายของเราเนี่ยที่เราเห็นว่าเป็นหูเป็นตาเป็นปากเราก็ยืมเขามาใช้สุดท้ายเมื่อตายไปเราก็นำไปด้วยไม่ได้ ญาติโยมทั้งหลายอภิณหปัจจเวกขณะ5ประการนี้คือทำกรรมให้สบายสิ่งสุดท้ายคือการพลัดพรากมัจจุราชไม่รับสินบนจากใครมีพยาธิคอยชอนชัยและรู้ว่าวัยจะต้องร่วงโรย5ประการนี้ เราท่านทั้งหลายพึงพิจารณาอยู่เนืองๆ นัตถิวิชชาสมังมิตตังนะจะพยาธิสโม ลิปุ นะจะอัตตสมังเปมังนะจะกัมมสมังพลัง ไม่มีมิตรใดจะดีเท่าความรู้ ไม่มีศัตรูใดจะร้ายกาจเท่าความเจ็บไข้ ไม่มีความรักใดจะยิ่งใหญ่เท่าตนเอง และไม่มีกำลังใดจะแรงเท่ากรรม ครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าได้ตรัสกับพระสาวกทั้งหลายว่า หัวหน้าโจรผู้หนึ่งมีภรรยาอยู่4คน ภรรยาคนแรกฉลาดปราดเปรียวน่ารักคอยติดตามใกล้ชิดสามีตลอดเวลาไม่เคยห่างแม้แต่ก้าวเดียว ภรรยาคนที่สองเขาได้มาด้วยการช่วงชิงบังคับเพราะว่านางเนี่ยเป็นคนที่มีรูปโฉมงดงามยิ่งนัก ภรรยาคนที่สามเป็นผู้คอยดูแลจัดการเรื่องราวความเป็นไปในชีวิตประจำวันต่างๆทำให้ชีวิตของสามีเนี่ยสงบเรียบร้อย ส่วนภรรยาคนสุดท้ายขยันขันแข็งมุมานะ ทำงานอย่างหนัก จนทำให้ผู้เป็นสามีเนี่ยลืม การมีอยู่ของนางไป และครั้งหนึ่ง หัวหน้าโจรผู้นี้ก็ถูกจับและกำลังจะถูกราชบุรุษนำไปประหาร ราชบุรุษจึงให้โอกาสเขาได้พูดคุยล่ำลาภรรยาทั้งสี่ เขาจึงเข้าไปหาภรรยา ภรรยาคนแรกเนี่ยซึ่งเขารักมากที่สุด กลับชิงพูดก่อนเลยว่า ถ้าพี่ตายเนี่ย เราจบกันนะ ภรรยาคนที่สองกล่าวว่า ถ้าพี่ตาย ฉันจะหาผัวใหม่ คนที่สามกล่าวว่า ถ้าพี่ตายเนี่ย ฉันจะตามไปส่งพี่ที่เชิงตะกอน ส่วนคนสุดท้าย ซึ่งเขาไม่ได้ประพฤติรักอะไรนางเท่าไหร่หรอก แทบจะลืมเลือนไปแล้ว กลับกล่าวว่า ถ้าพี่ตายเนี่ย ฉันจะตายตามพี่ไปด้วย ในตอนท้ายพระพุทธเจ้าได้ตรัสกับเหล่าพระสาวกว่า ทุกท่านทราบหรือไม่ว่าหัวหน้าโจรผู้นี้เนี่ยคือใคร และตรัสต่อไปอีกว่า คือตัวของท่านเอง แล้วภรรยาทั้งสี่นี้คือใคร ภรรยาคนแรกเนี่ยหมายถึง ร่างกายเลือดเนื้อ เมื่อคนเราตายไปร่างกายย่อมเน่าเปื่อย ไม่สามารถติดตามไปได้ ก็จบกันในชาตินี้ ไปได้แต่เพียง ร่างวิญญาณเท่านั้น ภรรยาคนที่สองหมายถึงทรัพย์สมบัติเงินทอง ซึ่งแต่เดิมเนี่ยเราเกิดมาก็ไม่ได้มีติดตัวมาด้วย แม้เราจะอยากได้จนต้องไปช่วงชิงเขามาเนี่ย สุดท้ายเมื่อตายไปเราก็ต้อง สละทิ้งอยู่ดี และทรัพย์สมบัติเหล่านี้ก็ต้องตกไปเป็นของคนอื่น ภรรยาคนที่สามหมายถึงญาติพี่น้อง ในตอนมีชีวิตเนี่ยเราต่างก็พึ่งพาอาศัยกัน แต่เมื่อตายไปล้วนต้องพลัดพรากจากกันไป ญาติพี่น้องเหล่านี้ก็ทำได้เพียงแค่เดินไปส่งเราที่เชิงตะกอนก็เท่านั้น ส่วนภรรยาคนสุดท้ายเนี่ยหมายถึงกรรมดีกรรมชั่ว บาปบุญที่ตนได้กระทำไว้ คนทั่วไปมักจะลืมเลือนถึงการมีอยู่ของบาปบุญนี้ ทั้งๆที่สิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งเดียวที่จะติดตามเราไปได้ในทุกที่ คนเราทุกคนเนี่ยเกิดมาล้วนตัวเปล่า ตายไปก็ล้วนตัวเปล่า มีเพียงกรรมเท่านั้นที่จะติดตามตัวเราไปได้ในทุกที่ อยู่ที่ว่าเราจะเลือกทำกรรมดีหรือกรรมชั่วก็เท่านั้น แล้วเราจะทำกรรมดีได้อย่างไรล่ะ ญาติโยมทั้งหลายผู้เป็นฆราวาสญาติโยมเนี่ย ผู้เป็น ฆราวาสครองเรือนอยู่ พึงตั้งอยู่ใน ธรรม5ประการคือ มีเมตตานำพาจิต เลี้ยงชีวิตให้ถูกหลัก เรื่องความรักต้องสำรวม ไม่ละหลวมในวาจา และมีสติปัญญาในการดื่มกิน หรือจะว่าโดยรวมว่าง่ายๆก็คือการรักษาศีลห้านั่นเอง สุดท้ายอาตมาภาพขอฝากคาถาไว้สักคาถาหนึ่งว่า เปมะโต ทีฆตาอัตถุ รัสตาจัตถุ โกทะโต พุทธิโต อุจจตาอัตถุ นีจตาจัตถุ มานะโต แปลเป็นภาษาไทยว่า ว่าโดยความรักก็ขอให้ยืนยาว ว่าโดยความโกรธกันก็ขอให้สั้น ว่าโดยความเข้าใจกันก็ขอให้สูง ว่าโดยความถือตัวกันก็ขอให้ต่ำ ท้ายที่สุดแห่งการสัมโมทนียกถา อาตมาภาพขออนุโมทนาในกุศลทานของท่านทั้งหลายอีกครั้ง และขออ้างอิงเอาคุณของพระรัตนตรัย คือพระพุทธผู้สูงล้ำ พระธรรมอันสูงส่ง และพระอริยสงฆ์ผู้ว่างโล่งโปร่งเย็น ขอจงประมวลมาเป็นตบะ เป็นเดชะ เป็นพลวปัจจัย อำนวยอวยชัยให้ญาติโยมทั้งหลาย จงเป็นผู้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เป็นผู้มีความสุขกายสบายใจกันทุกคนทุกท่านเทอญ สา